รถครอบครัวที่ผมอยากจะแนะนำเลยครับ ก็คือนี่เลย Innova ครับ 2.8 Crysta คันนี้ปี 2020 Minor Change แล้วนะครับผมเครื่อง 2.8 รหัสเครื่อง 1GD FPV นะครับ ดูกันได้เลยคุ้มค่า น่าใช้ยังไง ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ขอเสียงคนรัก Innova หน่อยแล้ว นี่เลย 7 ที่นั่งตัวจริงใครใช้อยู่ฝากคอมเมนต์กันหน่อยครับ มือหนึ่งก็ต้องบอกกันว่า <laughs> อาจจะไม่ค่อยมีใครฮอตฮิตหรือนิยมมากนะแล้วราคามันก็ค่อนข้างสูงนะครับการขยับเพิ่มนะครับ มันก็จะได้อย่างคุยกันเลย มันก็จะเป็น Fortuner ถ้าขยับ up สเปคเพิ่ม แต่พอมาเป็นมือ 2 ครับ คันนี้ 569,000 บาทเนี่ยราคาคุ้มค่าน่าใช้rate ผ่อนแค่หลักหมื่นเท่านั้นคุณได้อะไรบ้างได้รถครอบครัว ถ้าธงคุณตั้งว่าเป็นแบบรถครอบครัว ผ่อนเบาผ่อนสบาย นะครับไม่ต้องขับโชว์ไม่ต้องอะไรใครผมว่ารุ่นนี้เลยนะ เครื่องยนต์ทนทาน ดูแลรักษาง่าย นะครับแล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของความคุ้มค่าที่ทางโตโต้คาร์เรามอบให้ เดี๋ยวมาดูกันได้เลย ตัวนี้ Minor Change หน้าหล่อนะครับกระจังก็มีความเรียบมากขึ้นนะครับหรูหรามากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นรองท็อปก็ต้องบอกนะครับผมแต่ได้แบบสเปคแบบตัวท็อปในรุ่นก่อนหน้า ก็คือเป็นตัวของพวกไฟโปรเจคเตอร์ให้หมดเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีชุด part ชุดอะไรก็เดิมมาให้แล้วจากตัวของโรงงานผลิตมาแค่ 3 สีสีเทาสีขาวสีดำและสวยทุกสีนะครับแล้วก็จับคู่จับอะไรกันแบบได้ลงตัวสุดๆเลย ตัวของล้อมารุ่นนี้ให้two-tone มาให้แล้วนะครับผมบิดโชว์ไว้เลยเป็นไงสวยเลยเห็นไหมครับผมแล้วก็ยางก็ได้ปีใหม่ดอกหนาลึกๆ ใช้งานได้อีกยาวๆ สบายๆ การขับขี่เขาก็ดีทนทานนะครับ เรื่องของการดูแลรักษาก็ต้องบอกเป็น7ที่นั่งที่คุ้มดูแลง่ายมากๆ แล้วผมพาก็ไปชมภายในนะครับผมว่าเรา up สเปคอะไรให้กับเจ้าคันนี้กันบ้างไปดูกันครับ เนี่ยคุณดูด้านหน้าถาดรองอาหารรับน้ำหนักได้ถึง 10 กิโลกรัมนะครับผมวางของวางแก้วน้ำวางอะไรได้ มีนี่เห็นไหมพวก iPad โทรศัพท์มือถือจบครบได้เลย พับเก็บอะไรต่างๆ ก็ง่ายด้วย ตัวของเบาะ เป็นเบาะหนังให้แล้วจากสเปคเดิมก็ต้องบอกว่าเป็นเบาะผ้ามาให้ ด้วยความที่ใช้ในครอบครัวเผื่ออมฝุ่นเผื่อใครเป็นภูมิแพ้นะครับ นี่เราดูแลถึงขั้นนั้นเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ให้แค่ตัวเบาะพวกแผงข้างแผงประตูต่างๆนะครับ ผมก็อัพเป็นตัวหนังให้หมดแบบตัวท็อปเลยนะครับ สวยนะ แล้วคุณดูspace เข่า space ศีรษะ เรื่องของการใช้งาน ไม่แพ้ Fortuner อ่ะผมบอกเลย แล้วก็ส่วนของด้านบนนะครับ ไฟ ambient light อะไรต่างๆ สวยดูดี ไล่ไปถึงด้านหน้านะครับ จอกลางได้แบบสัมผัสขนาดใหญ่ขึ้นจากในตัวของรุ่นเดิมนะครับพวงมาลัย multi มาให้ครบนะครับแอร์ออโต้สวยนะครับ แล้วก็ช่องเก็บของอะไรต่างๆ ก็มีให้เลย อาจจะนิดเดียวนะครับ ตัวที่ครอบเกียร์หุ้มเกียร์มันเป็นสีดำถ้าเกิดว่าเขาใส่เป็นพวกสีเงินมาให้หน่อยหรือมีลวดลายมากกว่านี้อีกนิดนึงนะ ผมว่าภายในคันนี้จะเด่นขึ้นมากกว่านี้อีกเลย เยอะเลยทีเดียวครับ ส่วนตัวท็อปนะครับ ถ้าเกิดใครชอบนะครับในเรื่องของความหรูหราสเปคที่มันมากขึ้น ก็จัดได้เลยก็จะใส่พวกลายไม้อะไรมาให้ เดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับคนที่ชอบตัวท็อปนะครับ แต่กลับมาที่คันนี้ก่อนเลยว่าเฮ้ยมันคุ้มนะถ้าเกิดเป็นรถครอบครัว ใช้ในเครื่องดีเซลด้วยทนทานเหนียวนะครับขับทางใกล้ทางไกลสบายๆเลยครับส่วนของด้านหลังด้านท้ายก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ต่างจากตัวของ Fortuner นี้ผมเอา Fortuner มาเทียบเพราะว่าหนึ่งมันเป็นเรื่องของยี่ห้อเดียวกันนะครับผมแล้วก็แบรนด์มันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละนะครับผมและราคามันค่อนข้างห่างกันแต่ทุกสิ่งทุกอย่างภายในอะไรต่างๆมันมีความคล้ายคลึงกันด้านหลังนี่ก็แบบ Fortuner เป๊ะๆนะครับพับแฮงแยกซ้ายแยกขวาขึ้นง่ายลงง่ายนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของด้านหลังก็ได้พื้นที่นะครับในการขนของขนอะไรได้เยอะเฮ้ยสำหรับรถครอบครัวได้เป็นแบบครอบครัวจริงๆนะอันนี้ผมถึงพูดถึงแบบเป็นครอบครัวจริงๆที่ใช้งานและอยากได้ราคาเบาๆและอยากได้เครื่องดีเซลด้วยถ้ามองในตลาดผมว่า Innova นะมันน่าจะเป็นโจทย์แรกเลยสำหรับคุณครับผมเป็นยังไงบ้างครับเห็นไหมว่าน่าใช้คุ้มค่าขนาดไหนครับกับรถ7ที่นั่งเครื่องดีเซลในตลาดกล้าวัดกันได้เลยว่ารุ่นนี้ติดแน่นอนนะฮะถ้าไม่ติดรุ่นไม่ติดแกรมไม่ติดหรูนะครับคุ้มๆจัดไปได้เลยครับโทรมาได้นะที่เบอร์โทรศัพท์ 083-777-7747 และ 083-777-7757 ครับที่โตโต้คาร์อย่าลืมนะครับคิดถึงรถที่มีคุณภาพมาที่โตโต้คาร์ไม่ผิดหวังครับ